สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ เรื่อง การเลือกใช้บริการทางสุขภาพนะครับ ผู้สอนโดยมาสเตอร์ YURANAN งามนินนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์จะมีคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับ
ทางสุขภาพเนี่ยหมายถึงบริการต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของบุคคล ชุมชนและสังคม รวมถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ซึ่งรัฐต้องจัดบริการให้เพียงพอและทั่วถึง จึงมีหน่วยงานที่ให้บริการทางสุขภาพทั้งภาครัฐและเอกชน ในสไลด์แรกนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก เป็นการขยายความคำว่าการบริการทางสุขภาพนะครับ ให้เรารู้ไว้นะว่ามันแปลว่าอะไร นะครับ ก็ในสไลด์ถัดไป จะเป็นเรื่องของการบริการทางสุขภาพของรัฐนะครับ การบริการทางสุขภาพของรัฐเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ในส่วนกลางนะครับ หรือว่าสถานบริการทางสุขภาพในส่วนกลางกรุงเทพมหานคร นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นแยกย่อยออกไปเป็น สถานบริการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นสถานบริการของกรมการแพทย์และกรมสุขภาพจิต ซึ่งให้บริการรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง รวมถึงโรคทางกายและโรคทางจิต ก็จากรูปเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า มีหลายที่หลายแห่งนะครับ ทั่วประเทศไทย เนาะ ซึ่งในรูปเนี่ยก็เป็นแค่สถานบริการด้านสุขภาพแค่ทางด้านจิตเนาะ ยังมีทางด้านทางกายอีกนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์กระทรวงสาธารณสุข นะครับ ส่วนในข้อต่อไปก็จะเป็นสถานบริการของกรุงเทพมหานคร เป็นสถานบริการของสำนักการแพทย์และสำนักอนามัยนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์สำนักการแพทย์นะครับ ลองเข้าไปดูได้เนาะ อันนี้เขาก็จะมีอัปเดตตลอดนะครับ ใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยยังไงข้อมูลจะอยู่ในเว็บไซต์ทั้งหมดแหละ ส่วนสำนักอนามัยเนี่ยเขามีหน้าที่ให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข รวมทั้งการสำรวจและดูแลภาวะสุขภาพของประชาชนและสุขาภิบาลที่ดีนะครับ ซึ่งสำนักอนามัยเนี่ยเขาก็มีเว็บไซต์ของเขาเหมือนกันนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูได้เนาะ ก็มีประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็ เป็นความรู้ติดตัวไว้นะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับจะเป็นสถานบริการของส่วนราชการอื่นๆ ก็จะเป็นมหาลัยแล้วก็กระทรวงกลาโหม แล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับ ในส่วนนี้เราก็ได้อธิบายของส่วนกลางไปหมดแล้ว ทีนี้เราจะมาดู ข้อที่2นะครับ สถานบริการทางสุขภาพในส่วนภูมิภาค หรือเราจะอธิบายกันแบบง่ายๆเลยคือเมื่อกี้เป็นของกรุงเทพไปแล้ว อันนี้เป็นของต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบคือกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีทั้งโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ โรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลระดับอำเภอชุมชนหรือตำบลต่างๆนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยดำเนินการโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าตัวย่อคืออสม.นะครับ ซึ่งอสม.เนี่ยเขาก็จะมีเว็บไซต์ของเขาเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ มีวิธีการป้องกันนะ มีโอกาสเสี่ยงแบบไหนควรทำยังไงมาตรการควบคุมอะไรอย่างนี้นะครับ 10 จุดสะสมโควิดเห็นไหมครับ มีประโยชน์ต่อตัวเราและคนรอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เข้าไปแวะดูได้นะครับ ตามเว็บของอสม.นะครับ แค่พิมพ์ไปว่าอสม.ใน Google หรือว่าในไหนก็เจอละ ง่ายๆ ต่อไปเป็นการรับบริการทางสุขภาพนะครับ ควรรับบริการจากสถานที่ที่ระบุไว้ในบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือบัตรทองนะครับ บัตรทองก็จะมีลักษณะอย่างในรูปเลยนะครับ เคยมีนักเรียนมาถามเชอร์ในคลาสเนาะว่าบัตร ทองคืออะไรนะครับ บัตรทองเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราคุ้นๆหูกันเลยคือ 30 บาทรักษาทุกโรค ก็คือเนี่ยมาจากบัตรทอง นะครับ ซึ่งไม่เพียงแต่จะได้รักษาแค่ 30 บาท แต่ว่าจะมีสิทธิประโยชน์อีกมากมาย อาทิเช่น การส่งเสริมสุขภาพหญิงตั้งครรภ์นะครับ ทั้งก่อนและหลังคลอด แล้วก็การดูแลสุขภาพและพัฒนาการของเด็ก เนี่ยมันจะมีสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ค่าอาหารและค่าห้องสามัญ รวมไปถึงการบริการต่างๆนะครับ ก็มีประโยชน์เยอะนะบัตรทอง แต่เราต้องไปรับการรักษาในสถานที่ที่เราระบุเอาไว้นะครับ สมมุติว่าเราลง รายละเอียดไว้ว่าเราจะรับการรักษา เราจะใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลแม่กลอง เราก็ต้องไปใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลแม่กลองเท่านั้นนะครับ ถ้าจะโยกย้ายสิทธิ์ก็ต้องทำเรื่อง ไม่เกินประมาณ10ก่อน 14-15 วันนี่แหละครับ เรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ สไลด์ถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบริการทางสุขภาพของเอกชน เมื่อกี้รัฐบาลไปแล้ว อันนี้เป็นของเอกชนบ้างนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน นะครับ ในส่วนของภาครัฐเนี่ยก็จะ ถ้าว่ากันตามตรงก็จะช้ากว่าทางเอกชนนะครับ เพราะว่า จะต้องมีขั้นตอนแล้วก็ ระเบียบกฎระบบของเขานะครับ เป็นไปตามขั้นตอน ส่วนของเอกชนเนี่ยจะเร็วนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าจะมีการใช้ค่าใช้จ่ายเนี่ย ที่สูงขึ้น นั่นเอง ก็มาดูในข้อแรกกันเลย ข้อแรกคือร้านขายยา ในแม่กลองเนี่ยก็จะมีหลายร้านเลยเนาะ ร้านเม็ดยา ร้านยานู้นยานี้นะครับ เต็มไปหมด แต่สิ่งที่ควร นึกไว้ในใจเลยคือเราควรซื้อยาจากร้านที่มีเภสัชประจำร้าน เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้มีผู้ให้คำแนะนำหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในด้านยาจริงๆนะครับ แล้วก็เพื่อประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนะครับ ถ้าเราทานยาผิดไป โดยไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายเรานะครับ ในข้อต่อไปจะเป็นคลินิกต่างๆ ในแม่กลองมีมากมายเลยนะครับ ทั่วแม่กลองเลยคือ ที่เชื่อได้เคยได้ยินมาก็จะมีหมอธีรนิต หมอสมหมาย หมออะไรก็ตามนะครับ หมอเหล่านี้ต้อง คลินิกต่างๆเหล่านี้ต้องเป็นการรักษาแบบไปกลับ แพทย์จะต้องมีใบอนุญาตทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเรา เรียนอะไรมาเป็นใครไม่รู้เราจะมาเปิดคลินิกไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นแพทย์จาก ที่มีใบรับรอง หรือว่าวุฒิแพทย์เฉพาะทางมาเท่านั้นนะครับ ข้อต่อไปจะเป็นโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชนนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข ให้การรักษาทั้งแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ผู้ป่วยนอกคือผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลหรือคลินิกแล้ว ไม่ได้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก็คือรับยาแล้วก็กลับบ้าน นะครับ ส่วนผู้ป่วยในคือผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ถ้า เกิน 6 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย จะนับเป็นผู้ป่วยในนะครับ แต่ถ้านอนพักฟื้นแค่แป๊บเดียวเงี้ย แล้วกลับบ้านเงี้ยนับเป็นผู้ป่วยนอก นะครับ ในข้อต่อไปจะเป็นสมาคมต่างๆนะครับ สมาคมต่างๆเนี่ยเป็นสมาคมที่จัดบริการที่มีส่วนสนับสนุนบริการของรัฐบาลนะครับ อาทิเช่นสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย สมาคมทำหมันแห่งประเทศไทยเป็นต้นนะครับ และในส่วนสุดท้ายจะเป็นสถานบริการอื่นๆนะครับ ก็จะมีสถานออกกำลังกาย สปา มันจะพวกแบบ Fitness First อย่างเงี้ยถือว่าเป็นสถานออกกำลังกายของเอกชนนะครับ สปานู้นสปานี้นวดแผนไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราควรระมัดระวังเลยคือเรื่องของการ อาจจะถูกหลอกลวงได้นะครับ เราควรเลือกสถานบริการที่ ดูแล้วมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ ดูแล้วปลอดภัยต่อตัวเราเองนะครับ
สำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน เน้นย้ำการทำงานนะครับนักเรียนมาสเตอร์จะมีลิงก์แบบ Google Form ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ทำแบบทดสอบจำนวน 10 ข้อนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้มาสเตอร์ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ